ต้นยาฟ้าทะลายโจร ฟ้าทะลายโจร ตลาดต้องการเป็นจำนวนมาก ตอนนี้ จังหวัดหนองบัวลำพู มีผู้มาติดต่อรับซื้อ กิโลละ100 บาท กิโลกรัมละ100 บาทครับเวลานี้ ฟ้าทะลายโจร ต้นยาฟ้าทะลายโจร กิโลกรัมละ100 บาทนะครับถ้าบริเวณบ้าน ท่านใดมีครับ นี่ก็ใช่นะครับต้นเล็กๆ ฟ้าทะลายโจร ต้นยาสมุนไพรฟ้าทะลายโจร ตลาดต้องการมาก อันนี้กิโลกรัมละ100 บาท บริเวณไร่นาของใครมีเก็บมาขายได้ครับ กิโลกรัมละ100 บาท ใบสีเขียว ก็จะขึ้นตามป่า ต้นยาสมุนไพรฟ้าทะลายโจร สังเกตใบคล้ายๆใบโหระพา คล้ายๆใบโหระพาบ้านเรา ต้นยาสมุนไพร ฟ้าทะลายโจร ต้นนี้ใบแก่แล้วมีเม็ดแล้ว สมุนไพรไทยฟ้าทะลายโจร ตอนนี้มี พ่อค้ามารับซื้อ ให้กิโลกรัมละ100 บาท ต้นสดนะครับต้นสด เพื่อเอาไปบดทำยา ทำเป็นแคปซูล กิโลกรัมละ100 บาท ใบคล้ายใบกระเพราใบโหระพา ใบก็จะสีเขียว สมุนไพรฟ้าทะลายโจร ตามเลาะบ้านตาม ไร่นาใครมีนะครับต้นยาสมุนไพรฟ้าทะลายโจร มีคนรับซื้อต้นสดๆนะครับ กิโลกรัมละ100 บาท นี่ออกดอกแล้ว สมุนไพรไทยฟ้าทะลายโจร ใบสดๆจะขมมาก ก็ ไปทดลอง หาเม็ดไปปลูก แล้วลองรดน้ำเหมือนเขาปลูกใบ ต้นกะเพราใบโหระพา แต่ไม่ต้องถอนต้น เก็บ กิ่งเก็บยอดขายคิดว่าน่าจะดี ถ้าถอนต้นก็จะได้ครั้งเดียว ให้เขาแตกยอดมาแล้วก็เก็บ เราทดลองดูนะครับหาเมล็ดหา พันธุ์ไปปลูก ฟ้าทะลายโจร จากต้นสด จะนำไปบดและทำมา บดเป็นผงทำมาเป็นแคปซูล ผมก็ซื้อมา รับทานครับ กระปุกหนึ่ง80 เม็ด ราคา80 บาท ยาสมุนไพรฟ้าทะลายโจร